ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนวัดทับคล้าย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต สอง โรงเรียนวัดทับคล้ายตั้งอยู่ที่หมู่ สิบสี่ ตำบลทับหลวง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก อัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทดี มีจิตอาสา โรงเรียนวัดทับคล้ายเป็นแหล่งพัฒนาคนดี มีคุณภาพ เป็นแหล่งที่สร้างให้เด็กทุกคนเป็นคนดีที่เพียบพร้อมด้วยความรู้และความสามารถ ข้อมูลพื้นฐาน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบสอง คน ประกอบด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนหนึ่งคน คือนายเจนวิทย์ คำมี ข้าราชการครูจำนวน หก คน พนักงานราชการ สอง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่งคน นักการภารโรง หนึ่งคน และแม่ครัว หนึ่งคน โรงเรียนวัดทับคล้าย มุ่งพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มตามศักยภาพ ให้เป็นคนเก่ง คนดี มีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตอาสา สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น พัฒนาครูสู่ความเป็นมืออาชีพ จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ก้าวทันเทคโนโลยี บริหารจัดการศึกษาเน้นการมีส่วนร่วมที่มีประสิทธิภาพ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงส่งเสริมการจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้รับการเรียนรู้และมีพัฒนาการรอบด้าน โดยใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษาให้มีคุณภาพ เปิดโอกาสการมีส่วนร่วมในการคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมปฏิบัติงาน ร่วมรับผิดชอบ เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพและประสบความสำเร็จตามเป้าหมายร่วมกันตั้งไว้คือ โรงเรียนวัดทับคล้ายต้องเป็นโรงเรียนดีที่บ้าน ภายใต้การนำของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะกรรมการที่ปรึกษาของโรงเรียนวัดทับคล้าย ผู้นำชุมชน วัดทับคล้าย วัดภูจวง ผู้ปกครองในชุมชน ตลอดจนศิษย์เก่าของโรงเรียนทุกรุ่น โรงเรียนวัดทับคล้ายส่งเสริมการเรียนรู้ด้านภาษาอังกฤษ โดยมีการระดมทรัพยากรจากหลายภาคส่วน เพื่อนำงบประมาณที่ได้รับมา ใช้สำหรับการจ้างครูชาวต่างชาติ เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสในการสื่อสารภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติ และนอกจากนั้นยังมีอาสาสมัครจากประเทศอังกฤษที่เข้ามาเพิ่มประสบการณ์การใช้ภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนอีกด้วย มีการส่งเสริมให้นักเรียนได้มีทักษะการว่ายน้ำเพื่อเรียนรู้การเอาตัวรอดจากการจมน้ำ โดยได้รับความอนุเคราะห์ครูสอนว่ายน้ำและสระว่ายน้ำจากเทศบาลตำบลบ้านไร่ โรงเรียนวัดทับคล้ายได้รับความเชื่อมั่นศรัทธาจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษา โดยยึด passion หมายถึง ความมุ่งมั่น หรือแรงผลักดันที่จะทำให้เราบรรลุเป้าหมาย และเป้าหมายของเราก็คือ การพัฒนาลูกหลานชาวทับคล้ายให้เป็นเด็กที่มีคุณธรรม มีความรู้ มีความสามารถต่อยอดในการเรียนในระดับที่สูงขึ้นต่อไปได้ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ และกลับมาพัฒนาชุมชนบ้านเกิด กลับมาพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป
โรงเรียนวัดทับคล้ายโรงเรียนดี